สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับกลับสู่เกม Armored Warfare นะครับผมและคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวรถถังกันนะครับผมไม่ได้รีวิวรถถังเกมนี้มา ถ้าดูคลิปล่าสุดนะครับคลิปรีวิวล่าสุดนะครับคือ 4 เดือนที่แล้วนะครับรีวิว M1 Abrams นะครับก็ค่อนข้างนานเลยนะครับที่ห่างหายจากการรีวิวรถถังของเกมนี้ไปนะครับผมและรถถังที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับนั่นก็คือคันนี้เลยครับ Stingray นะครับรถถังเบาสัญชาติอเมริกาครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมารู้เลยว่าเจ้า Stingray 1นะครับจากที่ผมเล่นมาเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับแล้วก็มารู้ถึงประวัตินะครับ จุดอ่อนแล้วก็ข้อมูลด้านตัวเลขคร่าวๆของมันนะครับโอเคครับแล้วก่อนที่เราจะไปลงสู่เนื้อหาของการรีวิวเนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนพี่ๆทุกคนน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิป Armored Warfare ของผมนะครับถ้าชอบคลิปนี้หรือเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมโอเคมาเรามาเริ่ม ข้อมูลก่อนนะครับ ประวัติเราต้องมาเริ่มด้านประวัติบอกอีกครั้งหนึ่งครับ Stingray นะครับเป็นรถถังเบาในเกมนี้นะ tier 6นอกเกมก็เป็นรถถังเบาเหมือนกันนะครับแต่ในเกมนี้เป็น tier 6นะครับ ส่งตรงมาจากอเมริกานะครับผมมีพลรถทั้งหมด4คนนั่นก็คือผู้บังคับการครับคนขับพลปืนและพลโหลดกระสุนครับผมเจ้ารถถังเบาคันนี้นะครับอยู่ในสายการผลิตของ ชิสกินหรือคุณรุงคาบซิก้านั่นเองนะครับโอเคเรามาดูประวัติคร่าวๆที่ ตัวเกมเขาบอกหน่อยละกันนะครับนี่เป็นหนึ่งในรถถังเบานะครับที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยอเมริกาถูกคิดค้นขึ้นเพราะว่าต้องการจะ เอามาแทนที่รถถังซีรีส์ M551 เชอรี่แดงนะครับผมเป็นรถถังยุค ประมาณสงครามเวียดนามอะไรประมาณนี้นะครับเชอรี่แดงการผลิตเริ่มต้นขึ้นในปี 1984 แล้วก็ในช่วงต้นปี 2000 นะครับ Stingray 1 เนี่ย ได้ถูกซื้ออย่างแบบ Exclusive อะเขาเรียกว่าอะไรอะภาษาไทยคืออะไรวะ <laughs> ผมบอกไม่ถูกอะ Exclusive อะโดยกองทัพบกไทยนะครับมีประเทศเดียวที่ซื้อไปนะครับก็คือประเทศไทยและณปัจจุบันนี้ก็มีอยู่ประเทศเดียวเหมือนกันที่ใช้อยู่ก็คือประเทศไทยนั่นเองนะครับที่ใช้เจ้า Stingray คันนี้นะครับนี่ก็คือประวัติคร่าวๆของมันนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดู ข้อมูลด้านตัวเลขต่อเลยนะครับมาดูเรื่อง Alpha Damage นะครับ Alpha Damage ก็คือ Damage ต่อนัดนะครับต่อนัดในที่นี้หมายถึงกระสุน AP นะครับ Armor Piercing ไม่ใช่ HE ไม่ใช่Heat กระสุน AP เนี่ยกระสุนท็อปนะ damage 381 ครับผมเจาะเกราะอยู่ที่ 350 มิลลิเมตรครับนั่นจะทำให้เจ้า Stingray 1 คันนี้นะครับทำ damage ได้ต่อนาทีเนี่ยประมาณ 3,500 กว่าๆนะครับส่วนเรื่องการ reload นะครับการ reload ต่อ 1 นัดเนี่ยคือ 6.77 วินาทีนะครับผม ที่ตรงนี้มันแสดงว่า 6.42 เพราะว่ามันได้ buff จากพลรถนะครับ ต่อมาครับ ในเรื่องของการป้องกันนะครับ Stingray 1 มีเลือดอยู่ 1,580 ต่อมาครับเรามาพูดถึงเรื่องเกราะกันบ้างนะครับ เกราะของตัวรถเนี่ย ด้านหน้า 35มิลลิเมตรนะครับ ด้านข้าง 15มิลลิเมตรและด้านหลัง 10มิลลิเมตรครับผม ส่วนเกราะของป้อมปืนนะครับ ด้านหน้า 45มิลลิเมตรนะครับ ด้านข้าง 25มิลลิเมตรและด้านหลัง 15มิลลิเมตรครับ ตัวเกราะเนี่ยเขา บอกว่าใช้ Catalloy Steel นะครับ Catalloy Steel เนี่ยผมลองไป หาข้อมูลดูแล้วนะครับ มันเหมือนเป็นสูตรลับอ่ะ เป็นเกราะที่ทางผู้ผลิตเขาตั้งชื่อขึ้นมานะครับ มันเป็นเกราะที่ผสมระหว่าง โลหะหลายๆชนิด แต่เขาไม่บอกเป็นโลหะอะไร เขาก็เลยตั้งชื่อมาว่า Catalloy Steel เขาบอกว่ามันหนากว่าเหล็กทั่วๆไปนะครับ แล้วก็มีความเบากว่าด้วยนะครับ แต่ว่าข้อมูลอื่นเนี่ยไม่รู้ เพราะมันเป็นความลับทางการค้าแล้วก็การทหารด้วยนะ ต่อมาในเรื่องความคล่องตัวนะครับ ความเร็วสูงสุดที่ Stingray 1 ทำได้เนี่ย ก็คือ 66.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม สามารถเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 32 ได้ภายในเวลา 3.15 วินาทีนะครับ ความเร็วในการหมุนของตัวรถก็คือ 40.7 องศาต่อวินาทีนะครับ และความเร็วในการหมุนของ turret เนี่ยจะอยู่ที่ 33.6 องศาต่อวินาทีครับผม ต่อมาครับมุมกดของปืนนะครับ มุมกดเนี่ยด้านหน้านะครับ กดได้ลบ 7.5 องศาครับผม ส่วนด้านหลังเนี่ย จะกดได้อยู่ที่ 0 องศานะครับ เวลาที่ปืนใช้ในการเล็งนะครับ ก็คือเวลาจากเป้าที่ใหญ่สุดเนี่ยลงมาเหลือเล็กสุดนะครับ จะอยู่ที่ 2.9 วินาทีนะครับ เกือบเกือบ 3 วิ สุดท้ายครับระยะการมองเห็นนะครับอยู่ที่ 385 เมตรนะครับ 440 นี่คือได้จากพลรถนะครับ โอเคครับผม และนี่ก็เป็นสเปคด้านตัวเลขนะครับ ทั้งหมดของเจ้า Stingray 1 ในเกมนี้นะครับ ต่อมาครับเรามาพูดถึงเรื่อง กระสุนกันบ้างนะครับ กระสุน top ของ Stingray นะครับจะมีทั้งหมด น่าจะ3ประเภทนะครับ ก็คือ AP ครับ Armor Piercing กระสุนเจาะเกราะนะครับ กระสุนหัวระเบิดต่อต้านรถถังนะครับ แล้วก็ HE กระสุนหัวระเบิด เรามาดูที่ประเภทแรกนะครับ กระสุนเจาะเกราะเนี่ย กระสุน top นะ damage นะครับจะอยู่ที่ 381 ค่าเจาะเกราะเนี่ยจะอยู่ที่ 350มิลลิเมตรนะครับ ต่อมาครับกระสุน HEAT หัวระเบิดต่อต้านรถถังนะครับ damage เนี่ยจะอยู่ที่ 466 นะครับ และเจาะเกราะของกระสุน HEAT จะอยู่ที่ 299มิลลิเมตรครับผม และกระสุนสุดท้ายครับกระสุน HE หัวระเบิด damage นะครับ ถ้าเจาะเกราะได้เนี่ยจะอยู่ที่ 275 ถึง 333 นะครับ แต่ถ้าเจาะไม่ได้เนี่ย damage จะอยู่ที่ 46 ถึง 224 ครับผม ค่าเจาะเกราะอยู่ที่ 20มิลลิเมตรนะครับ ต่อมาครับมาดูช่องใส่อุปกรณ์ของเจ้า Stingray 1 นะครับ Stingray 1 มีช่องใส่อุปกรณ์ 3 ช่องนะครับ แบ่งเป็น Universal Slot 1 ช่อง ใส่อะไรก็ได้นะครับ Armor Slot 1 ช่องนะครับ แล้วก็ Technology Slot อีก 1 ช่อง ต่อไปนะครับผมจะไปบอกถึงจุดอ่อนของเจ้า Stingray 1 นะครับ จุดที่สามารถยิงเข้าไปได้อะง่ายๆนะครับ ไปกันเลยฮะ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ในโหมด Test Drive นะครับ ตัวเกมเนี่ยมันมีโหมดฝึกขับรถให้อยู่นะครับ ไม่ใช่ฝึกขับรถลองรถที่เราอยากลองนะครับ ตอนนี้ผม ใช้ Stingray 1 นะครับ จะมาเจาะ Stingray 1 ให้ดูนะครับ อ่ะรู้ว่าเพจเข้าครับ ไม่มีปัญหาครับ ก็คือสรุปเลยนะ สรุปเลย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงฮะ ยิงได้ทุกจุดเลย แต่ตรงนี้แบบอย่างเช่นแบบเนี้ยอาจจะยิงไม่ได้ครับ แต่มันเป็นจุดเล็กนิดเดียวอ่ะที่ยิงไม่ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ฮะ turret ไม่มีปัญหาครับ อ่ะอย่างตรงนี้นะครับ เป็น Space Armor ครับเพราะมันเป็นส่วนบนของล้อนะครับ ก็จะยิงไม่ได้นะครับ ทั้งมุมด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะครับ เจาะไม่เข้าฮะ ตรงช่องมองคนขับนะครับ ไม่มีปัญหาครับ ทั้ง lower plate นะครับ upper plate เพจบนเพจล่างหมดนะครับ turret ด้านหน้านะครับ พูดถึงด้านหน้าก่อน เจาะเข้าหมดครับ นี่ฮะ ขนาดหันมุมอย่างนี้ก็เข้านะครับ คือแบบมันเป็นรถถังเบาไง แต่มันก็เบาเกินไปมั้ง มันไม่มีเกราะเลยอะนี่ครับ ลองด้านนี้ดูนะครับ ต้องทำมุมแบบนี้เลยนะ ถึงจะยิงไม่เข้านะครับที่ turret ซึ่ง เอาจริงๆ ยากครับที่เราจะ กะมุมแบบนี้ให้ศัตรูยิงอะยากมากครับ แบบนี้ครับไม่เข้าครับผม แต่พอขยับมานิดนึงนะครับ เนี่ยครับยิงเข้าทั้งแผงเลยนะครับ ทั้งตัวรถแล้วก็ turret ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลองขยับดูแล้วกัน ว่าแบบไหนจะไม่เข้านะ โอ้โห นี่ยังเขียวเลยนะ โอ้โห เข้าครับ มุมแบบนี้ยังเข้าครับ ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับ เกราะด้านหน้า ด้านข้างและด้านหลังนะครับ ไม่มีเลยนะครับ ต้องฟลุกมากจริงๆ ถึงจะยิงไม่เข้านะครับ ไม่ว่าทั้งจาก tier ต่ำกว่าหรือ tier สูงกว่านะครับ tier สูงกว่าไม่ต้องพูดถึงเข้าหมดนะครับ tier ต่ำกว่าก็เข้านะ ปืนกลก็ยิงเข้านะครับ ก็สมเป็นรถถังเบานั่นแหละ โอเคครับผม และต่อไปนะครับ เราจะไปชมโหมด PVE กันนะครับ เป็น replay นะครับ และ replay โหมด PVP นะ แล้วผมจะพูดถึงแนวทางการเล่นนะครับ ข้อดีและข้อเสียของเจ้า Stingray คันนี้นะครับ ไปชมกันเลยฮะ โอเคครับผมตอนนี้เรามาอยู่ใน replay นะครับโหมด PVE ใน Operation ที่ชื่อว่า Life Jacket ซึ่งถือว่าเป็นด่านหนึ่งที่ยากพอสมควรนะในระดับ hard นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงข้อดีนะครับและข้อเสียของ Stingray 1 คันนี้นะครับผม ข้อดีข้อแรกนะครับที่เจ้า Stingray 1 คันนี้มีเลยนะก็คือปืนครับผม เป็นรถถังที่มีปืนค่อนข้างดี นั่นก็คือปืนนะครับมีความแม่นยำสูงนะครับ แล้วก็ เล็งไวนะครับ อัตราความเร็วในการเล็งจากเป้าที่ใหญ่สุดเนี่ยลงมาถึงเป้าที่เล็กสุดเนี่ยดีมากเลยนะครับ เนื่องจากรถถังเบาแน่นอนครับมันไม่มีเกราะไง เราก็ต้องเอาอย่างอื่นมาทดแทนนะครับ ซึ่งเจ้า Stingray เนี่ยก็มีปืนที่ดีนะครับ อย่างที่บอกไป ต่อมาครับก็ยังเกี่ยวกับเรื่องอำนาจการยิงนะครับ นั่นก็คือการ reload ครับผม เป็นรถถังที่ reload ไวนะครับทำให้ damage per minute เนี่ย damage ที่ทำได้ต่อนาทีเนี่ย สูงนะครับ ถ้าเทียบกับรถถังจะเทียบกับอะไรอ่ะ เพราะว่าเกมนี้มันมี light tank อยู่สายเดียวอ่ะเอาถ้าผมไปเทียบกับ main battle tank คือ main battle tank ส่วนใหญ่มันก็ นะเกราะมันก็หนานะครับ จะให้เทียบรถถังที่เกราะหนากับรถถังที่ไม่มีเกราะ มันแปลกๆอ่ะ มันต้องเทียบกับรถถังที่ เป็น สายเดียวกันนะครับ แต่เกมนี้มันไม่มีไง เราก็เลยไม่มีอะไรให้เทียบนะครับ จะให้เทียบกับ AFV ยานเกราะต่อสู้ก็มันก็ไม่ใช่ มันก็คนละแนวอีกนะครับ มันไม่ใช่การเล่นแนวเดียวกัน จะให้เทียบกับ Tank Destroyer มันก็ไม่ใช่อีกอะมันคนละแนวไปหมดเลยนะครับ ก็เลยไม่รู้จะเทียบกับอะไร แต่ก็ถือว่าเป็นรถถังที่ reload ไวนะครับ มี damage per minute ดีนะครับผม ถ้าใกล้ที่สุดนะ จะให้เทียบนะครับ ใกล้ที่สุดน่าจะเป็น มี 2 อย่างก็คือเป็น Main Battle Tank กับ Tank Destroyer นะครับผสมกันแล้วก็กลายมาเป็น Light Tank นะครับผม เพราะว่านะครับ Light Tank เนี่ยมันจะออกเป็นแนวแบบ snipe ด้วยนะครับ หรืออาจจะไปสู้แถว 2 ได้ด้วยนะครับ และนี่ครับก็เป็นทั้งหมดครับ ข้อดีทั้งหมดของมันนะครับ น้อยไหมน้อย แต่ว่ามันก็โอเคนะ เพราะมันเป็นเรื่องอำนาจการยิงนะครับ สรุปครับข้อดีข้อแรกนะครับ ปืนนะครับมีความแม่นยำสูงเล็งไวนะครับ ซึ่งมันส่งผลต่อกับข้อดีข้อ 2 คือ reload ไวนะครับ ก็คือถ้าข้อดี 2 ข้อนี้มารวมกัน reload ทั้ง reload ไวแล้วก็เล็งเร็วด้วยเนี่ย และปืนแม่นด้วยเนี่ยทำให้เราแบบยิงเข้าเป้าได้เยอะนะครับ แม้จะอยู่ใน การรบกับ player คนอื่นก็ตามนะครับ หรือโหมด PVP อ่ะนะมันก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็โหมด PVE ก็ โอเคแหละนะครับ ต่อมาครับผมมาถึงข้อเสียของเจ้ารถถังคันนี้บ้างนะครับผม ข้อเสียข้อที่ 1 ครับ แน่นอนฮะเกราะครับผม เกราะบางมากๆครับผม นี่แหละที่เรียกว่าเกราะกระดาษนะครับ ไม่มีอะไรเลย โดนยิงจากปืนกลก็เข้า รถถัง tier ต่ำกว่าก็เข้า ไม่ต้องพูดถึง tier สูงกว่านะครับ เข้าแน่นอน tier เท่ากันก็เข้าแน่นอนครับ แต่ปัญหาคือมันอยู่ที่ tier ต่ำกว่าก็ยิงเข้านี่แหละ แล้วพวก autocannon อ่ะ พวกปืนกลอ่ะ มันจะส่งผลต่อรถคันนี้มากนะครับ โดนยิงกราดเนี่ยคือแบบเกือบตายอ่ะ จุกยิ่งกว่าจุกอีก <laughs> เกือบตายเลยนะ พวก autocannon เนี่ยพวกปืนกลทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยมันยิงเข้ารถคันนี้ค่อนข้างดีนะครับเนื่องจากเกราะมันบางนั่นเองนะครับ ข้อเสียข้อต่อมานะครับก็คือขนาดของตัวรถครับ เป็นรถถัง เบาที่มีขนาดใหญ่นะ นี่คือใหญ่นะ ในความคิดของผมมันใหญ่นะครับ แต่ถ้ามันใหญ่แล้วมันมีเกราะสักหน่อยอ่ะมันจะดี แต่นี่คือใหญ่แล้วไม่มีเกราะไง ผมก็เลย ถือว่านั่นอ่ะเป็นข้อเสียนะครับ รถถังคันนี้มันมีขนาดใหญ่เกินไปนะครับ ที่จะเกราะบางขนาดนี้นะครับผม ข้อเสียข้อต่อมาครับ top speed ต่ำ นะครับ จะเห็นได้ว่า top speed เนี่ยคือ 66 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เอาจริงๆนะ Main Battle Tank บางคันยังทำ top speed ได้สูงกว่านี้เลยนะครับ ใน tier พอๆกันเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ป่ะ มันเป็นรถถังเบานะครับ มันควรจะมีความเร็วที่สูงกว่านี้นะครับ แล้วก็เร่งความเร็วได้ดีกว่านี้ แต่มันดูอืดๆอ่ะ เพราะว่า top speed มันน้อยนะครับ แล้วก็เอาจริงๆคืออัตราเร่งมันน้อยด้วยนะครับ กว่าจะเร่งขึ้นไป 50-60 มันก็ช้านะครับ คือมันก็เร็วกว่ารถถังMain Battle Tank แต่ก็แค่ไม่กี่วิเท่านั้นเองนะครับ นี่ก็เป็นข้อเสียข้อที่ 3 นะครับ และข้อเสียข้อต่อมานะครับ มุมกดปืนเนี่ย ผมว่าค่อนข้างแย่ เพราะว่าสไตล์การเล่นนะครับ ผมชอบเล่นแนว snipe นะครับ และมุมกดปืนเนี่ยค่อนข้างสำคัญกับการซุ่มยิง แต่เจ้ารถคันนี้เนี่ย มุมกดนะครับอยู่ที่ 7.5 นะครับ องศาด้านหน้าด้านหลังเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ0องศากดไม่ลงเลยนะครับ ถือว่าแย่ครับสำหรับรถถัง sniper นะครับผม คือมันจะทำให้เราไม่สามารถขึ้นไปบนเนินเอียงๆแล้วแบบกดปืนลงมาได้อะมันหมายความว่าเราต้องขึ้นไปทั้งคันนะครับ เพื่อจะยิง และการขึ้นไปทั้งคันทำให้เราเป็นเป้าประกอบกับรถถังที่มันคันใหญ่ นะครับ เป็นรถถังที่คันใหญ่ เราก็จะ หลบยากอีกอะข้อเสียทุกอย่างประกอบกันหมดเลยนะครับ ขนาดของรถใหญ่นะครับ ความเร็วต่ำอัตราเร่งไม่ดีนะครับ top speed ก็ไม่ดีนะครับ มุมกดปืนแย่นะครับ แล้วก็เกราะบาง ข้อเสียทุกอย่างเนี่ย มันลิงก์กันอะแล้วมันทำให้แบบ เป็นข้อเสียที่ใหญ่มากนะครับ นี่ก็เป็น ข้อดีและข้อเสียทั้งหมดของStingray 1 คันนี้นะครับผม สำหรับโหมด PVE แมตช์นี้เนี่ยผมก็ไม่ได้จะแสดงมาเรื่อง damage อะไรนะครับ ผมแค่แสดงว่า เราเนี่ยควรจะเล่นเป็นแถว 2 นะครับผม แถว 2 หรือแถว 3 เลยก็ได้ เพราะว่ารถถังคันนี้มันไม่มีเกราะครับ ผมแนะนำเป็น snipe เลยก็ได้นะ แต่ว่าพอแบบถ้ามีจังหวะนะครับ เราก็สามารถใช้ความเร็วที่อาจจะเร็วกว่า Main Battle Tank นิดนึงเนี่ย ให้เป็นประโยชน์ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ต้องหลบหลบซ่อนๆ เพราะว่าเกราะไม่มีครับ และอย่างที่บอกครับ ต้องฟลุกมากถึง จะโดนศัตรูยิงไม่เข้านะครับ แต่ ข้อดีของ Light Tank ก็คือพรางตัวได้ดีครับเราสามารถใช้ ข้อดีจุดนั้นเนี่ยในการพรางตัวได้นะครับแต่เราต้องอยู่นิ่งๆ3วินาทีนะเราถึงจะได้ค่า พรางตัวขึ้นมานะครับโบนัสพรางตัวนะจะเห็นได้ว่าตานี้ก็ damage หมื่นกว่าๆนะครับหมื่นต้นๆนะครับแต่ทีมเราเนี่ยตายไป3คน คือจะบอกว่าด่านนี้มันยากจริงแหละ Life Jacket นะครับถ้าเล่น tier ต่ำๆนะยากมากครับ คือ bot มันจะออกมาแบบ พร้อมกันเยอะไงแล้วถ้าเราไม่มีประสบการณ์เนี่ยเราก็จะนะตายแบบนี้แหละสรุปครับถ้าเล่น PVE นะ เล่นแบบแถวหลังๆเลยนะอยู่หลังๆเลยนะครับอย่าออกหน้าครับห้ามออกหน้าห้ามเด็ดขาดห้ามโดน spot ด้วยโดน spot ปุ๊บยิงระเบิดควันครับหลบให้ได้ครับเพราะ bot เกมนี้มันยิงแม่นมากๆครับถ้าเราโดน spot เนี่ยอาจโดนยิงยับได้นะครับโอเคครับผมมาดูสรุปผลนะครับ ได้ที่2ของทีมครับ ว่าไอ้3คนมันตายไปก่อนนานเลยอะเราก็เลยได้ทำ damage นะครับแต่ damage เนี่ยเป็นที่1ของทีมนะครับ 12,000 นะ และต่อไปครับเราจะไปชม replay โหมด PVP กันบ้างนะครับและแนวทางการเล่นโหมด PVP ครับผมปะ เอาละฮะมาดู replay โหมด PVP บ้างนะครับ และผมจะมาพูดถึงแนวทางการเล่นในโหมด PVP นี้นะครับผม แนวทางการเล่นเนี่ยจะบอกว่าคล้ายๆกับ PVE หรือคล้ายๆกับตอนสู้กับบอทนั่นแหละแต่ว่า ออกจะยืดหยุ่นกว่านะครับเพราะว่า จากที่ผมเล่นมานะคนเนี่ยจะยิง ไม่ค่อยโดนเหมือนบอทเนี่ยระยะแบบไกลๆมันก็บางครั้งนะไม่ใช่บางครั้งหลายๆครั้งเลยอะคือมันยิงแม่นมากนะครับบอทแต่คนเนี่ยถ้าไกลมากๆเนี่ยเขาจะยิงไม่โดนนะครับอันนี้ก็ คือเป็นแบบ ความยืดหยุ่นที่มันต่างจาก PVE ก็คือผมว่าใน PVP เนี่ยน่าจะเล่นได้ค่อนข้างสบายกว่า PVE นะแต่แนวทางการเล่นหลักๆเนี่ยก็ยังคงเหมือนกันนะครับนั่นก็คือเป็น Fire Support นะครับหรือแถว 2 ขอช่วยพวกMain Battle Tank อะไรเงี้ยนะครับหรือเราจะเล่นเป็น ยังไงล่ะ Sniper หรือสายซุ่มเหมือนกับ Tank Destroyer ก็ได้นะครับเกมนี้ไม่มีคนว่านะว่าเขาก็คงจะเข้าใจแหละว่า Light Tank เกมนี้มันไม่ใช่ scout นะครับมันคือ sniper ดีๆนี่เองนะครับกับคนที่คอยแบบไปแถว2อ่ะคือเกมนี้มันไม่มีรถถังกลางหรือ medium tank แล้วไง light tank ก็เลยจะกลายเป็นไปเหมือนแถว2แทนนะครับหรือว่าอยากเล่น snipe ก็ได้นะแต่ว่าในเวลาที่ทีมเราเนี่ยไม่มีรถถังเร็วๆเลยนะครับเราก็สามารถออกไป scout ได้นะครับผมฮะ แต่จริงๆแล้ว คันนี้เนี่ย scout ค่อนข้าง ยากนะครับเพราะว่าขนาดนะ จริงๆอ่ะเหมือนจากข้อเสียนะครับก็คือขนาดมันใหญ่ครับ คือค่าพรางตัวของรถถังเบามันก็มีนะแต่ว่า มันถูกแบบกลบโดยขนาดที่ใหญ่ยักษ์ของมันนะครับ จะว่าใหญ่ยักษ์ก็ไม่ใช่หรอกมันก็เวอร์ไปนะครับ มันก็ใหญ่อะคือมันใหญ่กว่ารถถังเบาที่ควรจะเป็นนะครับ แต่จะบอกว่า tier ต่อจากนี้ไปอ่ะไม่มีรถคันเล็กกว่านี้อีกแล้วนะครับ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอ่ะ <laughs> แต่ว่า ต้องบอกว่า tier ต่อไปมันมีเกราะไง มันมีเกราะเสริมมันมีอะไรไงทำให้มันดูน่ากลัวนะครับ แต่ไอ้คันนี้มันไม่มีเกราะนะครับ เราก็จำเป็นต้องเล่นแบบระมัดระวังตัวนิดหนึ่งนะครับผม tier ต่อไปค่อยเล่นแบบ คล้ายๆรถถังกลางคล้ายๆรถถังกลางถ้าเทียบกับเกมอื่นๆนะ และใน replay นี้นะครับผมจะ แสดงให้เห็นถึงสไตล์การเล่นที่แบบ ออกแนวไฟ support นะครับ ไม่ใช่ snipe จ๋าอะไรขนาดนั้น คือปกติเนี่ยผมชอบเล่นเป็น snipe นะ คือซุ่มซุ่มแบบซุ่มสุดๆเลยอ่ะมันสนุกดีนะครับ แต่ตาเนี้ยคือเล่นแบบ ออกกลางๆหน่อย ไม่ถึงกับออกหน้าแต่เป็นแบบออกกลางๆนะครับ ออกไปยิงบ้าง จะเห็นว่าผมทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ กับ ตานี้นะครับ 3,000 3,000 กับ PVP เนี่ยถือว่าใช้ได้และที่สำคัญเป็นแค่ tier 6 เองนะครับ ค่าเจาะเกราะเนี่ยถือว่าใช้ได้นะ ถ้าเราแบบได้เป็น top tier หรืออาจจะเจอประมาณ tier 7เงี้ยใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้แบบ เจาะจุดอ่อนหรือจุดที่มันควรจะเจาะได้ของรถถังอย่าง main battle tank ได้นะครับ และรถถังที่เกราะน้อยกว่านั้นก็ไม่มีปัญหาครับผม ทำให้Stingray ถือว่าน่ากลัวนะครับ น่ากลัวอยู่พอสมควรเลยนะครับ ในการเล่น PVP นะครับผม นั่นฮะ อย่างข้างหน้านั่นนะครับ XM1 ฮะ ผมยิง lower plate ครับ เข้าครับผม แล้วก็มันจะแสดงถึงความแม่นยำของปืนไง นี่ครับ ผมยิงโดนประมาณด้านบนมั้งของ turret นะครับ Chieftain Mark 5 ก็เอาไม่อยู่ฮะ ข้าง turret ก็เข้าครับผม เจาะเกราะมันใช้ได้จริงๆนะ เจาะเกราะเหมือนคล้ายๆกับ main battle tank เลยนะคันนี้นะครับ นี่ครับ ผมยิงระเบิดควันครับ Chieftain เขามองไม่เห็นผมเลย แล้วก็โดนเก็บไปนะครับ นี่คือข้อดีอีกอย่างหนึ่งจริงๆนะของ Light Tank นะครับที่ช่วยกลบ ความใหญ่ของรถได้นะครับ ก็คือพอเรายิงระเบิดควันปุ๊บเนี่ยมันจะหายไปเลยนะครับ แม้ว่ารถเราจะใหญ่ขนาดไหนตอนนี้ศัตรูเหลือแค่คันเดียวแล้วนะ และตอนนี้ผมก็พยายามจะวิ่งหาเขานะครับ โดยใช้ความเร็วของเรา แต่ผมก็ไม่อยากไป คือไม่อยากไปเจอแบบจะๆนะครับ เพราะว่าเลือดเราเนี่ยเหลือแค่ 460 ไง ผมไม่แน่ใจว่าไอ้เจ้ารถคันนี้มันเป็นรถปืนกลโหดอะไรโหดไหม อะไรเงี้ยนะครับพอผมเจอปุ๊บผมก็ยิงระเบิดควันเลยนะครับ ซ่อนไว้ก่อน เพราะยังไงเขาก็น่าจะหนีไม่พ้นแล้วล่ะ ก็ขอสรุปนะครับว่าการเล่น Stingray นะครับในโหมด PVP ก็คล้ายๆกับ PVE นั่นแหละก็คือเป็นแถว2นะครับหรือ sniper แต่ว่าจะยืดหยุ่นกว่านิดนึงเพราะว่าคนเนี่ยเอาจริงๆคือยิงแม่นน้อยกว่า bot นะครับในบางจังหวะในหลายๆจังหวะเลยแหละ ก็มาดูสรุปผลคะแนนกันหน่อยนะครับตอนนี้ทำได้ค่อนข้างดีนะครับผมได้เหรียญ Master Gunner นะครับก็คือยิงแม่นมากนะครับ 80% แล้วก็เหรียญ Gold Medal นะครับก็คือเป็นที่ 1 ของทีม แล้วก็กล่อง Platinum นะครับเป็นกล่องระดับสูงสุดเลยได้ยากมากนะครับ ทำ damage ไป 5,500 นะครับคือผมเล่น tier 7 tier 8 นานๆครั้งนะครับจะทำ damage ได้เกิน 4,000 นะครับถือว่ายากมากนะครับตานี้ถือว่า Stingray เนี่ยทำได้ดีมากนะครับกับแมตช์แบบนี้ด่านกว้างๆแบบนี้นะครับ โอเคครับผมและนี่ก็เป็นข้อมูลนะครับและความคิดเห็นของผมทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับเจ้า Stingray 1 รถถังเบาคันนี้นะครับ ก็อาจจะมีผิดพลาดบ้างนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและการรีวิว Stingray 1 ในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ละกันนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันได้ในการรีวิวครั้งหน้านะครับว่าผมจะไปรีวิวรถถังอะไรนะครับสำหรับวันนี้บารอนนี่และ Stingray 1 ขอตัวลาไปก่อนครับ บายฮะ